เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย มีแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว สามสิบสาม วัตต์ หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ บนบอดี้กันน้ำและเตรียมเข้ามาวางขายในประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วยครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ล่าสุดนี้นะครับทาง Oppo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้า จี รุ่นใหม่ จากซีรีส์ Oppo A Series ในชื่อว่า OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ ประเดิมทำตลาดในประเทศมาเลเซียก่อนเลยเป็นที่แรก แต่ไม่ได้มีแค่มาเลเซียแหละ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีแผนจะเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วย อันนี้พูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี มีอะไรน่าสนใจบ้าง มือถือรุ่นนี้อันดับแรกคือแบตเตอรี่ละให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จก็เร็วนะครับ เรียกได้ว่ามี SuperVOOC มาให้ด้วยกำลังการชาร์จที่ สามสิบสาม วัตต์ ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ระดับ หนึ่งถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น พร้อมกับตัวเครื่องนะครับ มีดีไซน์ที่ดูสวยหรูแบบ Oppo Gold นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมีสีม่วง Signature นะครับ ที่รองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็นมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ และจะมีการติดตั้งนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอ ไอ Camera รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องอีกด้วย ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี จะใช้ชิปเซตที่ให้มาเนี่ยเป็น Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี โดยตัวนี้ให้ RAM นะครับมา แปด กิก และนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี RAM Expansion นะครับสำหรับการเพิ่ม RAM เสมือนเพิ่มได้อีก แปด กิกนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจะมี RAM ทั้งหมดถึง สิบสอง กิกเลยทีเดียว ในส่วนของ ROM กันบ้างโดยความจำภายในตัวเครื่องให้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และมีหน้าจอไร้ขอบนะครับขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว ให้ความละเอียด เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รวมถึงลำโพงแบบคู่นะครับ Dual Stereo Speaker ซึ่งทั้งหมด
Six hours later.
นี้เนี่ยทำงานอยู่บนระบบ ColorOS สิบสาม นะครับ บนพื้นฐาน Android สิบสาม อีกด้วย เจ้าตัว OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ได้แก่สีดำ Gold Black แล้วก็สีม่วงครับ Glowing Purple นะ ซึ่งยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ พร้อมกันนี้นะครับยังมีรายชื่อของ OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี มือถือรุ่นนี้เนี่ยได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นการยืนยันแหละว่ารุ่นนี้เนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่จะเปิดตัวในช่วงเวลาใดนะครับ อันนี้ต้องมารอติดตามข่าวคราวจากทาง Oppo ประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวถือว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจสำหรับ OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี อันแรกคือ ห้าจี แหละ แต่เดี๋ยวนี้มือถือรุ่นไหนก็ ห้าจี เชื่อมต่อกันได้หมดแล้วแหละ อันที่สองที่ประทับใจในรุ่นนี้ก็คือ RAM นั่นแหละครับ ขอให้มา แปด และมี RAM เสมือนอีก แปด กลายเป็น สิบหก กิก ถือว่าเร็วแรงนะ เปิดแอปได้หลายแอปพร้อมกันได้อย่างสบายๆ และในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใคร เยอะมากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ การชาร์จก็เร็วด้วยนะครับ เรียกว่ารุ่นนี้เนี่ยแต่จริงๆมันก็เป็นชื่อเสียงของทาง Oppo อยู่แล้วแหละ ที่มือถือของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติการชาร์จที่เร็ว แล้วก็ประทับใจสำหรับแฟนๆ Oppo อยู่แล้ว เพราะมีครั้งหนึ่งเคยใช้ Oppo นะครับ ก็คือชาร์จแบตคือแป๊บๆคือแบตเต็มแล้วมันไม่ชาร์จระหว่างวันเนี่ยคือดีมากไม่ต้องรอนานนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือหนักๆนะแบตลดเร็วเสียบแป๊บหนึ่งก็ใช้ต่อได้แล้วนะครับ ในเรื่องของชิปเซ็ตก็โอเคพอพอไปได้ คราวนี้ก็ต้องอยู่ที่ราคาแล้วแหละว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเปิดมาราคาประมาณเท่าไหร่กันนะ แล้วก็จะวางขายเมื่อไหร่ด้วย อันนี้เนี่ยถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่นะครับ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเลยครับ และเพื่อนล่ะครับมีใครกำลังรอเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี รุ่นนี้กันบ้างนะ ใครสนใจสีไหนบ้าง สีดำ สีม่วงนะครับ ก็สามารถเม้นบอกเราได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย